สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากทางด้านประเทศจีน เริ่มที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทย โดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนทำให้ในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยเอง ยังคงมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางในบางพื้นที่ จะมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ ส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งในพื้นที่ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเป็นลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ได้ต่อเนื่อง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยและภาคใต้ โดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ แต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่เยอะมากนักสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ในช่วงเช้าของวันนี้ ได้พัฒนาตัวเป็นลักษณะของตัวพายุดิเปรสชัน ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างแล้ว โดยมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเวียดนาม ในช่วงประมาณวันที่ 24 และวันที่ 25 ธันวาคม หลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับ ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ 22 และวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ 1-2 วันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างน้อย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากทางด้านประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง ได้แผ่ลงมาปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนทำให้ลักษณะอากาศส่วนใหญ่ในพื้นที่ทางด้านประเทศไทย เป็นลักษณะอากาศเย็นและแห้ง แต่ยังคงมีบางพื้นที่อาจจะมีลักษณะของฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้บ้าง ส่วนมากจะเน้นตามแนวขอบของภาคเหนือตอนบนๆที่ติดกับทางด้านประเทศเมียนมา ส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์บางพื้นที่เท่านั้นสำหรับการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นประจำวันที่ 23 และวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ 1-2 วันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากทางด้านประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทย โดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางในบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ตอนล่าง ลักษณะอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่มีลักษณะอากาศเย็นได้ เช่นเดียวกับในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบน ในส่วนของการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ประจำวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงลมตะวันออกที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทางด้านทะเลอันดามัน ยังอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลาง จึงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันในระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ในส่วนของทะเลอันดามันตามแนวชายฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทั้งในส่วนของอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-30 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 17-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ในระยะนี้บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีลักษณะอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง กับมีลมแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทย ดูแลรักษาสุขภาพ รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่เกิดจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่าง แต่ลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อย ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ